สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา เล่น Minecraft กันนะคะ เดี๋ยว เอาเป็นเซิร์ฟนี้แล้วกันนะคะโอเค ไม่มีคนดูเลย เจ้าคนดูนะคะ โอ้โห คนดูนี่ไม่มีเลย ใครดูก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ ไม่ดังใช่ไหมกันกด วันนี้หายนะคะ โอเคค่ะ แล้วมาต่อกันนะคะ จะไม่ได้เห็นหน้าค่ะ อุ้ยทำไมถึงได้ มันก็ เดี๋ยวอ๋อ เมื่อกี้โดนผีนะคะ ก็นึกว่าจะโดนเลย สวัสดีคนดูหนึ่งคนด้วยนะคะ กดไลค์ให้หน่อยค่ะ กดติดตามกดไลค์ด้วยนะคะ กดยังคะ กดติดตามนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทางไหนดีนะ กดติดตามให้หน่อยนะคะ ใครที่มาดูนะคะ กดกลับนะคะ กดกลับ โอ้เดี๋ยวเรา ออกดีกว่า ใครที่ดู stream อยู่เนี่ยกดติดตาม นะคะ แล้วพิมพ์บอกด้วยนะคะ แป๊บหนึ่ง ใครดูอยู่เนี่ยติดตามหน่อยค่ะ ทักหน่อยค่ะ อยากรู้ใครดูคะ เดี๋ยว ใครดูอยู่เนี่ยคะ ใครดูคะ กดไลค์หน่อยค่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นต่อเลยนะคะ นะ ไม่มีใครกดไลค์เลย อ่ะหายไปแล้ว โอ้พอแค่นี้แล้วกันเนาะไม่มีใครมา สวัสดีค่ะวันนี้เรามา สตรีมนะคะ พ่อ เดี๋ยวเราจะ เล่นเป็นสกายอ้าวหายคนดูพ่อหายแล้วค่ะ โอ้ย ทำไมไม่มีคนดูเลยเนี่ย โอเคมาเล่นเบสบอลค่ะวันนี้ ต้องเบสบอลก่อนเลยนะคะ โอ้ยแล็ก โอเค มันเป็นสกายวอล ไม่ชอบสกายวอล เอาใหม่แล้วกันเนาะ เป็น เบสบอลอันนี้โอเค ไม่มีคนดูเลย โอ้ไม่มีคนดู โอเคค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะพิมพ์ โอเคมา เบสบอลสตาร์นะคะ นี่นะ โอเคมีเซิร์ฟว่างพอดี โอ้ยไม่มีใครมาดูเลยเนี่ย โอเค แป๊บนึง ค่ะมาต่อเลยนะคะ โอเค เอา โอ้ ก็จะเริ่มเล่นแล้วนะคะ ไปกี่ไม่กี่วินะคะ โอเคค่ะ ค่ะมาต่อเลย ได้หินแดงยังเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราต้องฟาร์มนะคะ คนดูไม่มีเลย โอเค เอาเป็นบล็อก อุดเตียงนะคะ เราตอนนี้เราอยู่ในสี ไหน สีแดงใช่ไหม โอ้ไม่รู้นะคะ เราอยู่สีไหนไม่รู้ น่าจะเป็นสีแดงหรือไม่ก็เป็น สีไม่รู้ ถ้ามีใครดูแล้วออกแป๊บนึงนะคะไม่ดูก็หยุด stream แล้วนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามา stream SF กันนะคะสปอร์ตเน็ตนะคะ โอเค เป็น งานนะคะวันนี้เป็น วันพิเศษนะคะที่ได้ stream ครั้งแรกเลยนะคะ โอเค โอ้ยคนดูไม่มี แป๊บนึงนะคะแป๊บนึง ได้ค่ะมาต่อเลยค่ะ ถ้าไม่อยากแล้วไปเซามันหาย ค่ะ โอเคมาเริ่มกันเลย ไม่มีคนดูเลย โอ้ยแหลก โอ้ยทำไมทีมเราฆ่าได้100อย่างนี้ก็ชนะไปเลยนะสิคะ คะแนนเป็น100อ่ะ เกมบั๊กอยู่แต่เราก็ชนะ โอ้ย มาสอง มาแค่หนึ่งเอง อุ้ยมีคนดูแล้วค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ อู้แหลกแหลกแหลกโอ้ เอายิงไม่ถนัด โอเคค่ะ ฆ่าไม่ได้เลย ขอสักตัว เอายังไม่ตาย อีกคนอยู่ stream เดี๋ยว มาค่ะตอนนี้ stream มาแล้วเดี๋ยว มาค่ะ ดูอยู่กดไลค์หน่อยนะคะ ฮ่าฮ่า มีคนดูอยู่3คนใครเอ้ย2แล้วค่ะ กดเลยแล้วกันนะคะ ขอแค่ก่อนนะคะ แค่ โอ้โดนไล่ออกค่ะ มายังไงก็เข้าเหมือนเดิม โอ้มันตายได้ตายดีค่ะ แพ้ค่ะ แพ้ตลอด โอ้ยโอ้ย แหลกค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่มีการบ้านค่ะ โอ้ยทำไมสู้เขาไม่ได้เนี่ย เฮ้ย ชื่อแดงค่ะ โอ้ย เอาไม่ได้เฉย มันค้างค่ะ ตลอดค่ะ ไม่ลุยแล้วทีนี้ ไม่มีปืนแรง ไม่ค่ะ เป็นน้องค่ะ ไอแท็กค่ะ พ่อไม่รู้เหรอคะไอแท็ก ไง ไอมี่น่ะ มี่มันถาม ฮ่า โอ้เมื่อกี้เกิดมา มันทำไมแพ้ตลอดฮะ ไม่ชนะ อาจได้ยินเสียงเพลงที่บ้านมีเพลงนะคะ เปิด เป็นงานบวชค่ะ มันยิงไม่ได้ นี่มาแล้วอ้าว โดนอยู่ สู้ไม่ได้แล้ว พ่อจะโทรมาแล้วค่ะ ต้องรีบสตรีมค่ะ โอ้ไม่มีเวลาแล้ว ไม่เก่งกาก โอ๊ย ตลอด โอเคค่ะ อุ้ยแพ้แน่ โอ้ยังไม่แพ้หรอก โอเคเราจะไม่ไปยุ่ง เดี๋ยวแพ้ ไม่มีแค่นี้ต้องเติม ต้องเอาบัตรทูเติมก็จะได้ปืนแรงก็ อ้าว ยุงกัดค่ะพอดี วิทีมเขาก็จะตามทางแล้ว โอเคค่ะชนะเฉยเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับสตรีมครั้งนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะว่าเดี๋ยวคุยกับผู้ออกนะคะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะคุยกับพ่อกันนะ